สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่ผมเองกับอีกยี่สิบสี่ผู้ติดตาม ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นโลบูทเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง พอดีผมชอบเล่นแบบเปลี่ยนบรรยากาศบรรยากาศ แต่ก่อนรอบก่อนผมทำอะไร เปิด Chat จี พี ที เอ้ยไม่ใช่ เผื่อทุกคนสงสัยว่าผมใช้โปรแกรมตัดต่ออะไร ผมใช้ Screen Recorder นะครับ พอดีพอดีKineMaster ผมใช้ไม่เป็นผม พอดีผม เออเป็นคนที่แบบโง่เองครับ ผมโง่เอง ผมเลยใช้ไม่เป็น ผมเลยใช้แค่ ผมเลยใช้แค่ Screen Recorder ว้าว นี่คือเพื่อนของผมทั้งหมดนะ อ่า คุณโป ว้าว มีคนเบียร์หนึ่งคน จะมาเล่นแบบอะไรดีเอ่ย วันนี้ผมจะลองมาเล่น <sighs> จากใจซอ เดี๋ยวก่อนนะมันมีอยู่แบบนึงเป็นแบบตำนานที่ผมชอบเล่นชอบเล่นไหนเอ่ยไหนเอ่ย ไหนเอ่ยเดี๋ยวกันคนเราผมแป๊บนึงผมเลื่อนหานึงนี่นี่นี่แบบนี้ แบบนี้ครับเขาเล่นตอนเดียวแบบนี้ดีจริงนะเดี๋ยวผมให้ดูว่าผมมีอะไรบ้าง คือตอนนี้ใน stack ผมใน map นี้คือผมนั้นมี stack อยู่ล้าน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 ดอลลาร์แล้วครับเอ้ยไม่ใช่ ว้าวผมฆ่าศัตรูไปแค่กี่ตัวเองอะ พลังของผมอยู่ที่ ทำไมหน่วยมันดู นี่ครับหน่วยผมคือหนึ่งหนึ่งสองฆ่าศัตรูไปแล้วสอง เกมนี้คือเกมแปดสี่นะครับไม่ต้องสงสัย นี่คุณดูจากตารางนี้ก็ได้ว่าผมมีอะไรบ้าง อ่า อ้างสี่วันที่สองอ่าฮะ นี่คือดาบที่ผมมีอยู่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมผมมีโลกให้คุณดูอยู่กันเดี๋ยวกัน โลกผมอยู่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูต้องขึ้น teleporter ไปดีดี ทุกคน ส่วนบนหัวทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยนะผมมีพลังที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 แล้ว จะไม่ผิดผมอยู่ไหนนะ อยู่ underwater ใช่ไหม วันนี้เรามาเปลี่ยนแนวกันบ้างจาก พี เอส สอง มือถือมาเล่นบนนี้กันบ้างนะครับ What's up very much แต่ก่อนนะโซนต่อไปจะไม่ผิดต้องใช้หนึ่งร้อยทีใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อนใช่ไหมใช่ไหม ชิมุยชิมุย เฮ้ยโยเราผ่านโซนนี้ไปแล้ว เราผ่านไปแล้วอ่ะเดี๋ยวกันนะทุกคนเราผ่านไปแล้ว นี่ทุกคนเห็นผมเดิน slow นีดติด slow นีดมาก เราไม่ได้ไป underwater โอเคชัดเจนครับว่าเราอยู่ที่โซน underwater โอ้ยห่างกันครึ่งตอนนี่คือตอนที่ผมฟาร์มนะผมจะได้เงินทุกสองสองจุดสี่ล้านนะ ซึ่ง เออ ก็มีแค่นี้แหละ เป็นแบบเป็นแบบ เพื่อแมป มันจะมีอยู่แบบหนึ่งนะที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันแล้วแหละ มันคือแมป Person Life ผมจะไปเล่น Person Life กันแต่เคอร์ฟู เคอร์ฟูเลย แบบ Person Life กันนะฮะฟู ไม่รู้จะทำอะไรนะครับฟู นี่ผมไม่รู้จะทำอะไรจริงๆนะฮะฟู หมูมาอ่านคลิปเพราะว่าไม่ให้มันทิ้งห่างเกินไปนะฮะฟู อย่ามันทิ้งห่างเกินไปมันจะไม่มีคนดูนะฮะเฝ้า จะหาแบบน่าสนใจเล่นนะฮะเฝ้า อ๋อนี่แบบนี้ไงฮะเฝ้า แบบที่มีคนเล่นค่อนข้างจะน้อยแต่ก็ถือว่าดีทีเดียวนะฮะเฝ้า นี่จะมาเล่นแบบนี้กันนะครับเพิ่มความรู้ของคุณนะ นี่คือ Speed Simulator แหละ เออ Speed Online มาดูกันว่ามันจะจริงหรือไม่นะครับทุกคน <laughs> ไม่รู้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ คลิปนี้มันดีนิดนึงนะครับฟู เราจะมาดีดนิดนึงนะฮะเฝ้า ไม่รู้ทำไมนะฮะเฝ้า เราต้องมาดีดหน่อยนะ นี่สแต็กผมมี คือสองแสนเคนะครับ ใส่ทองเอาเข้าด้วยก็ได้ เอาจริงผมอยู่โลกนี่ตรงนี้นะครับนี่ชิวๆมาสแน็คนะครับชิวๆน้องชิวๆแต่ตรงเนี้ยมันจะไม่ชิวไงอ้าว นี่ แน่อ่ะที่หนึ่งเฉยเลย ไม่รู้ที่หนึ่งได้ไงนะครับเฝ้า ไม่รู้เหมือนกันจะที่หนึ่งได้ไงอ่ะ วันนี้ผมไปแชมป์นะครับ นี่นี่อันอันนี้เขาเขาบอกว่ายากสุดใช่ไหม เออ กูไม่ได้อยากปั่นเว้ย เอออยู่ตรงนี้อ่ะอ่าคนส่งของมาอ้าวเชิญดีกว่า นี่ เชิญเพื่อนผมกันเพื่อนผมขึ้นออกมาด้วย นี่อะ ดูนะครับสามสองหนึ่งตื้อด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 ื้อเอ๊ะ อีบอกชิวเลยว่าเพื่อนยี่สลัมยา ไปก็เขาไปสามสองตื้อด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 ื้อเฮ้ยเกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้วอ่ะเกือบถึงแล้วอ่ะ จะไปดูกันว่าผมสวยหรือไม่ผมต้องรอลงมาหาไหม หลักก่อนนะทุกคน โอเค เงี้แอวตก คือความเร็วผมมีภาษาเลยนะครับเฝ้า ความเร็วผมคุณได้นะครับเฝ้า ราคาไข่ราคาถูกบ้าอะไรวะ ปัดกันดีกว่าผมจะได้อะไร อ่ากูว่าแล้ว เงี้ คืออะไรวะหนึ่งชัยชนะ มีแปดสิบชัยชนะหนุ่ม เทเลพอร์เตอร์ได้อ๋อ โอ้โห มีกี่โลกวะเนี่ย โอ้ไม่บอกว่ามี teleporter ให้เยอะเชอร์บรูอ้าว ว้าวกับโลกเดิมเลย อ่าไอที่โปรดให้ก็ได้อะแบบนี้น่าเล่น รอ โอ้โหวิ่งโคตรเร็วเลยแม่งเอ้ย ชืบ ไหนเอ่ย ปีปัสชนะ อ่ากูเหลือหกชัยชนะเลย เอ้ยก็วิ่งไปค่ะแล้วอยู่จะไปกูดีฮีแบดบอมแล้วชิวจะมาดีแฮส D I Y the world now you die the world now I five Go life แอบก็วิ่งไปค่ะโอ้โหโคตรชอบอะไอวีเอฟเฟกตามหลังเงี้ย แล้วคนดูดูข้างหลังนะฮีแบดบอมแล้วชิวจะมานี่แฮส D I Y เขาจะไปถึงตรงนั้นได้ไหมผมมาดูกันดีกว่าดีกว่า ดีกว่า คุณคุณพอแล้วคุณ สามสองหนึ่งแอบกูวิ่งเลยค่ะแล้วอยู่จะไปกูดีอ่ะถึง ไอ้แบดบอกูไม่เชิญนะกูไม่เชิญกูยังไม่ปิดคีย์เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งกดปิด คนสามสองหนึ่งตื้อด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 ื้อโอ้โหโอ้โหโคตรเร็ว เราจะถึงอยู่แล้วอ่ะ โอ้เร็วเกินเร็วเกิน จิวจะมานี่แฮส ดี ไอ วาย ทำไมต้องใส่สปีดอย่างเดียว ถามเขาตื้อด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 ื้อ ตี หนึ่งดื้อดื้อดื้อ หนึ่ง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  หนึ่งหนึ่งนี่อย่างเงี้ยคนช้าผ่านไม่ได้นะคุณอันนี้ผมผมช้ามากเลยนะ นะคนสแต็กสูงนะตื้อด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 ื้อ โคตรเร็วทุกคนโอ้โหโคตรเร็วอ่ะทุกคนเร็วมาสแน็คตามไม่ทันแล้วทุกคน โอ้โคตรเร็วโอ้โคตรเร็วโอ้เร็ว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 มากเร็วมากนี่นี่นี่โชว์ความเร็วให้ดูนี่นี่ เด้งไปเด้งมาเลยตูยูซัมเมลสปีด นี่โอ้โหโคตรเร็วอ่ะตื้อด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 ื้อ ทุกคนโอ้โหโคตรเร็วอ่ะทุกคนดูสิดูสิโอ้ โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ผมเล่นแบบเล่นมั่วๆเลยนะ นี่เอฟเฟกต์ใหม่ต้องอวดสักหน่อย นี่นี่นี่โหโคตรเร็วเร็วกว่า Fast แปด Fast แปดเปล่าวะ โอ้ Fast แปดเวอร์ชันก๊อปนะครับ Fast แปดเวอร์ชันก๊อป Fast แปด Fast แปดโอ้ Fast แปด Fast แปดนะครับเล่น Fast แปดแล้ว ถูกกำลังเล่น Fast แปดอยู่ครับโคตรเร็วเลยครับทุกคนตอนนี้ผมเล่น Fast แปดอยู่นะครับโอ้ โอ้โคตรเร็วเลยโอ้เดียบอยเดียบอยโอ้โหโคตร Fast แปดเลยครับ Fast แปดโอ้ Fast แปด Fast แปด นี่ครับ Fast แปด แงใส่ทองเรนเดอร์มอดิฟายอ้าว เออเอ้ยกำลังมาสแน็คเลย นี่เอาอีร้อย ปั่นอีกรอบ ดูซิว่าผมจะได้อะไร speed อีกแล้วว่ะทำไมต้องเป็น speed อย่างเดียวเลยวะ โอเคโย ตึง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  ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง I'm going my car แล้วนี่มากูเดีย Hey bad bomb แล้วชิวจะมานี่แฮส นี่นะครับ D I Y the world now you die the world มาจริงไฟ I'm going my car ทำไมกูวิ่งเร็วจังวะ Hey bad bomb แล้วชิวจะมานี่แฮส D I Y ฟาดแปดก็ไม่เท่านี้ทำไมกูวิ่งเร็วจังเลยจังเลย I'm going my car แล้วเดี๋ยวทำไมก็ดีเฮ้ย bad bomb แล้วชิวจะไปก็ดีอะโหโคตรเร็วโคตรเร็ว เดี๋ยวผมพยายามหาทางเข้าตรงนั้นให้ได้นะ ดีไอไว้ดูเดอยู่เลยโอ้โหโคตรเร็วเลย ดีนี่คือเมื่อคุณมีความเร็วเท่ากับฟาสแปด เอมีความเร็วเท่าฟาสแปด มีความเร็วเท่าฟาสแปดโอ้ยโอ้ยโอ้เล่นยากเลยกูโอ้ยกูไม่รู้ทาง โอ้ยทะลุโลกเลย กูทะลุโลกเลยเอาใหม่ เอ้ยโย่วัชชับวิ่งโคตรเร็วเลยอ่ะเพื่อนนี่ เงฟัดแปดฟัดแปดเง อ้าวกูล่วงเลย จึ๊บ วัด อ๋อลอยมาอีกโซนเลย เอ้าลอยมาอีกโซนเลยโอ้ยโคตรเร็วเลยกูอ้าวแล้ววะมาอยู่อีกโซนเลยด้วย เรียกได้ว่า โคตรเร็วเลยแม่ง ผมจะไม่ไปเปิดสัตว์เลี้ยงนะผมผมจะรอ เฮ้ยแบดบอลทำไมเกลียวจังเลยวันเดียเปิดชิปล็อกเพื่อความที่เร็วขึ้น บายเป็นเดนบายเป็นเดนบายเป็นเดนสูดีมาคอมเดออือสูดีมาคอมเดอ เย้ โย่สักมีทะลุ เอ้ยโย่อะเฮ้อะเฮ้อะเฮ้ อะเฮ้อะเฮ้อะเฮ้เข้ามาสิก็เซ็กเซ็กเซ็กแม่งเพลงแม่งไม่พอเลย คลิปดีดเป็นพิเศษครับวันนี้ เนื่องจากว่าทางบ้านผมนั้นไม่อยู่บ้านประมาณหนึ่งปีนะครับรอเล่นนะ โอ้ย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 วิ่งเร็วโอ้ยโอ้ยเร็วจัดๆเลย รอการแข่งขันอะปิดได้ไหมเออปิด pop-up up คืออะไรวะ นี่ไงวายโน่แนวอ้าว อะไรนี่ ฮือ
俺はもう死んでよい。
โอเคครับทุกคน Engineers ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ Goodbye ครับ เอา อะไรวะ เอาเฮ้ยกด